สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ ร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรา มานำเสนอโปรดีๆ อีกเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็นอีแตนพื้นเรียบนะคะ มีหลังคาพร้อมเครื่องนะคะคันนี้อ่า จ้ะตัวนี้กระบะจะยาวนะคะ แล้วก็มีหลังคาแน่นหนาด้วยนะ อ่าเดี๋ยวจะพาดูรอบคันนะคะ แต่เราจะมีคลิปรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ การขับนะ อ่าอันนี้แม่ค้าจะพาดู รอบๆคันก่อนนะคะอ่า รถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ เช็คเรื่องเบรกเรื่องคลัตช์เรื่องเกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขับใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมมาไปใช้งานได้เลยนะอ่า ลูกค้าจะเอาแต่แต่เครื่องหรือเอาแต่โครงสนใจแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่าตัวนี้มันวางเครื่อง เก้าห้า อยู่นะคะ อ่า จ้ะช่วงล่างก็ด้านหน้าก็จะมีแหนบนะคะ คานหน้าจะเป็นคานโค้งนะคะอ่าเป็นคานโค้งมีแหนบ อืม มีแหนบก็รับน้ำหนักได้นะคะ อืม ค่ะ ไม่มีผุนะคะอ่าเบรกเกียร์ดีค่ะคันนี้ ค่ะตัวนี้มีสี่เกียร์เดินหน้านะคะห้าเกียร์รวมถอยนะ อ่า คลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์น้ำอ่าคลัตช์น้ำมันเบรกน้ำมันนะคะคันนี้อ่า พื้นไม้เราปูใหม่นะคะจะเป็นไม้เก่าแต่เราเอามาปูให้ลูกค้าใหม่นะคะ อืมเพราะตอนที่แม่ค้าซื้อมาจะไม่มีพื้นไม้เลยนะคะอ่าอันนี้เราใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าด้านหลังจะมีกันชนเป็นต่อลากพ่วงได้นะคะอืม ตัวนี้จะยังไม่รวมระบบไฟนะคะตัวนี้แม่ค้ายังไม่ได้มีระบบไฟให้นะคะแต่แม่ค้ามีโปรโมชั่นก็คือ มีหลังคา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือราคาโปรเลยก็คือรวมเครื่องรวมอะไรก็อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันนะคะ คือถูกมากนะคัสซีหน้าสี่นะคะ อ่า เป็นแหนบชั้นเดียวแต่แหนบหนานะคะกระบะยาว อืม คัสซีสวยนะคะคัสซีสวยทั้งเส้นนะอ่า หนาๆเลยนะคะด้านล่างอืม พร้อมมาไปใช้งานได้เลยนะคะคันนี้ อืม กระบะเขาจะยาวอยู่ที่สามเมตร สามเมตรยี่สิบนะคะอืม ยาวอยู่ที่สามเมตรยี่สิบกว้างอยู่ที่ เมตรหกสิบเจ็ดนะคะอ่าถือว่ากว้างยาวสวยงามเลยนะคะคันนี้ ถ้าลูกค้าเอาไปต่อคอกเป็นคอกข้างคอกอะไรนี่คือสวย ดูดูสวยเลยค่ะคันนี้พร้อมมาไปบรรทุกเลยนะคะ อ่า เครื่องก็แน่นๆเลยนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่เอาเครื่องก็ได้นะ อ่า ถ้าลูกค้าไม่เอาเครื่องก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้ารวมเครื่องด้วยเราก็จัดโปรโมชั่นเลยนะคะ ยกคันเนี่ย สี่หมื่นห้านะคะ อ่า แยกได้ยกยกได้นะคะ แยกได้ เอาแต่โครงก็ได้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสามเจ็ดหกศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดหก นะคะ เครื่องแน่นๆเดิมๆเลยนะ อ่า สนใจก็รีบรีบจองได้เลยนะคะ เราจะได้จัดส่งให้ตามคิวนะคะ อ่า สอบถามกันเข้ามาได้เลย อ่า ไปดูรีวิวการขับกันนะคะ อันนี้พ่อค้ามาทดลองขับนะคะ เพื่อเช็คระบบว่ารถของเราสามารถใช้งานได้จริงพร้อมขายแล้วนะคะ พ่อค้าก็จะมาขับรีวิวให้ดูทุกคลิปนะคะ ทุกคันนะ อ่า ถ้ามันซ่อมแซมตรงไหน มีอะไรที่ต้องซ่อมแซม เราก็จะได้ส่งให้ช่างทำนะคะ อ่า คันนี้พร้อมใช้แล้วก็จะออกรีวิวแล้วนะคะ อ่า ไปชมกันได้เลยค่ะ